ความลับของทุกอย่างคือความรู้สึก หมายความว่ายังไง ความลับ ที่ มันลับ คนที่รู้เรื่องนี้ก็คือ เขารู้เรื่องว่าเขาจะต้องมีความรู้สึกยังไง มีอารมณ์ยังไง นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากรู้ความลับนั้น ถ้าเราต้องการให้ชีวิตของเราดีขึ้น มีความสุข enjoy มีความมั่งคั่งเกิดขึ้นนะคะ เราจะต้องมาเทรนความรู้สึกเปลี่ยนโลกภายในของเรานะคะ ความลับมันคือการเปลี่ยนโลกภายในค่ะ ทำให้ตัวเองรู้สึกดี มีความสุข enjoy ได้ ทุกขณะจิตหรือให้บ่อยที่สุดนะคะ ทุกคนคะ ถ้าเราฝึกมัน ฝึกจับตัวเองให้รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเราเอง ด้วยการที่เราอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้บ่อยที่สุด ให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าคุณจะทำอะไร รู้เท่าทันตัวเอง ฉันรู้สึกยังไงกับสิ่งที่ยังอยู่ตรงหน้า ฉันรู้สึกยังไงกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ ฉันรู้สึกยังไงกับสิ่งที่คุณคิดอยู่ นะคะครูอยากจะบอกแบบนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์ทุกคน ถ้าคุณเข้าใจในการเปลี่ยนโลกภายใน คุณจะเปลี่ยนชีวิตได้ แต่ถ้าคุณยังทำไม่ได้ ครูมีคอร์ส 14 วันปั้นชีวิตใหม่ ด้วยสมาธิจินตภาพ ครูจะสอนให้คุณเปลี่ยนโลกภายใน สร้างชีวิตใหม่ ในปี 2024 ไปด้วยกัน ใครสนใจเรียนคอร์ส ทักมาได้ค่ะ